สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า ของชาวราศีมังกร หรือลัคนามังกรนะคะ เรามาฟังกันดูนะคะว่าดวงของคุณในช่วงเดือนนี้จะเป็นยังไง ไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่ Lion นะคะ Time to act นะ ดูเหมือนชาวราศีมังกรอ่ะหลังจากนี้ไปชีวิตชีวาร่างกายคุณความแข็งแรง หรือว่ากำลังจิตกำลังใจนะ จะเริ่มดีขึ้น แล้วก็เริ่มมีอะไรที่ก้าวหน้ามากขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วดาวบนฟ้า ดาวเสาร์ดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรเนี่ยนะกำลังจะเดินหน้านะคะ ในช่วงหลังวันที่ เจ็ด หรือ แปด พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะคะก็คืออีกประมาณก็คือพ้นสัปดาห์แรกเป็นต้นไปนะ คุณจะเริ่มแบบเริ่มมองเห็นอนาคต เริ่มสามารถที่จะวางแผนเรื่องของตัวเองได้นะคะ ไม่เป็นคนที่แบบกลับไปกลับมาคิดอะไรงงๆพายเรือในอ่างแล้วล่ะนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะจริงจริงๆไพ่เนี่ยเขาเชียร์ให้คุณแบบอยากจะทำอะไรอ่ะให้เริ่มได้แล้วนะคะ ไม่ต้องละล้าละลังอีกต่อไปแล้วนะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ New Job and Career นะคะอ่าชาวราศีมังกรคุณมีโอกาสที่จะมีช่องทางใหม่ๆด้านการเงินนะคะ มาในรูปแบบของงานใหม่ ช่องทางอาชีพใหม่ๆนะคะ หรือว่าคุณอาจจะไปจับธุรกิจอะไรบางอย่างได้นะคะ ซึ่งจะนำพาเรื่องของเงินทองทอง หรือว่าเรื่องของชื่อเสียงเข้ามาได้ในอนาคตนะคะ แต่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่ามันก็จะค่อยๆเริ่มอ่ะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ โอเค ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของภพสหัชชะนะคะ สังคมเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดนะคะ Seek out information that will help you โอเค ดูเหมือนว่าสังคมคนใกล้ชิดของคุณช่วงนี้เป็นต้นไปเนี่ย เขาจะพร้อมในการช่วยเหลือแล้วก็ให้ข้อมูลของคุณนะคะ ถ้าดาวเสาร์เดินหน้า ดาวประจำตัวเดินหน้าแล้ว ช่วงนี้ช่วยเดินหน้าเข้าไปแล้ว ไปแบบพบปะสังสรรค์เพื่อน เจอเจอเพื่อนฝูงบ้าง หรือว่าใครที่เคยห่างหายกันไปเนี่ย ติดต่อหาเขา ทักถามไถ่ทุกเอ่อเรียกว่าไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบกันบ้างนะคะนะเขาจะมีอะไรดีๆมาให้คุณนะคะ โอเค ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะ เพื่อนพี่ฝูเพื่อนเพื่อน <laughs> ขออภัยค่ะ เพื่อนพี่น้องนะคะ แล้วก็อ่ะไม่ใช่เพื่อนสิต้องเป็นพี่น้อง แล้วก็ญาติญาตินะคะ คนที่อยู่ในแวดวงตระกูลเดียวกันนะคะ Success assured with good plans and hard work อ่าถ้าใครที่กำลังมองหาว่ากำลังจะซื้อบ้านซื้อรถใหม่ ซื้อที่ดินอสังหาริมทรัพย์ใหม่ คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะคะ แต่มันจะไม่ได้มาแบบปุ๊บปั๊บนะคำว่าประสบความสำเร็จก็คือคุณจะได้เจอแบบบ้านหรือว่าคอนโดหรือว่าสเปคของรถราอะไรบางอย่างที่มันถูกใจคุณมากทั้งในเรื่องของทำเลก็ดีหรือเรื่องของฟังก์ชันหรือว่าเรื่องของแบบราคาอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรียกว่าคุณจะเจอของดีนะแต่ก็ต้องบอกเลยว่าคุณต้องวางแผนในเรื่องการเงินนะคะหรือวางแผนชีวิตเรื่องงานอะไรพวกนี้ให้ดีๆหน่อยนะอ่าแล้วก็หลังจากนี้ไปได้มาครอบครองแล้วก็อาจจะต้องทำงานหนักเพื่อเพื่อสิ่งสิ่งนั้นด้วยนะคะ แล้วก็อ่ะช่วงนี้คุณอาจจะเหนื่อยใจนิดนึงนะคะกับเรื่องของสมาชิกภายในบ้านนะคะพ่อแม่พี่น้องอาจจะมีรายจ่ายอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะ Deep Personal Strength and Peace that assure Success นะคะ โอเค ใครที่มีบุตรหลานบริวารที่เลี้ยงดูกันไว้นะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนว่าเขากำลังเติบโตขึ้นอ่ะ คือโตขึ้นกว่าที่คุณ จากที่แบบอ่ะเลี้ยงเลี้ยงมาหลายปีเงี้ยเรายังรู้สึกว่าเขาเป็นเด็กหลังจากนี้ไปคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีความคิดความอ่านอะไรที่แบบเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะแล้วก็มีความแข็งแกร่งนะคะไม่ว่าจะมีอาจจะไปเจอเรื่องผิดหวังอะไรใดๆมาแต่คุณก็จะรู้สึกได้เลยเฮ้ยว่าเขาแบบเป็นคนที่มีวุฒิภาวะในการจัดการความเสียใจอะไรต่างๆเนี่ยได้ดีคือเข้าใจโลกอะไรได้มากขึ้นมีโอกาสว่าบุตรหลานบริวารหรือกระทั่งลูกน้องนะคะก็จะนำความสำเร็จนำข่าวดีนะคะอะไรบางอย่างมาให้คุณได้ชื่นใจด้วยนะ ต่อมาไพ่ในภพอรินะคะ Bird Perch นะคะ waiting for news package letter โอเค ดูเหมือนว่าช่วงนี้นะคะ สิ่งที่อาจจะเป็นภาระหนักทางใจของคุณนิดนึงก็คือการรอคอยใครสักคนหรือว่ารอคอยคำตอบ รอคอยข่าวสาร รอคอยการตอบรับอะไรของใครมานะคะ แล้วก็ใครที่สั่งของต่างประเทศไว้หรือว่าสั่งสินค้าอะไรไว้เนี่ยนะ มันอาจจะเลทหน่อย หรือว่ามีกระบวนการที่คุณจะต้องไปจัดการกว่าจะได้ของกว่าจะได้อะไรมาเนี่ยนะคะ ก็จะเหนื่อยนิดนึงนะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในภพปัตตนินะคะ เรื่องของความรักนะคะ Share feel that someone new is entering your life นะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะมีคนหน้าใหม่ๆเข้ามาแล้วล่ะนะคะ แถมน่าจะเป็นคนที่แบบถ้าเข้ามาช่วงนี้ก็คือน่าจะอยู่ในชีวิตคุณน่ะนานเลยทีเดียวนะคะ คนที่มีแฟนแล้วหรือว่าคนที่แต่งงานกันแล้วนะคะ อันนี้ต้องเตือนนะว่าให้ระวังว่าคุณอาจจะมีใครคนอื่นเข้ามาวอลแวร์ในความสัมพันธ์ อาจจะเข้ามาฝั่งคุณ หรืออาจจะเข้ามาทางฝั่งของคู่คุณก็ได้นะคะ อันนี้ให้ระวังนะ ไพ่มันไม่จำเป็นต้องแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าคุณไม่ได้มีอะไรคุณชัวร์ๆว่าคุณแบบไว้ใจกันได้ก็อย่าไปอาละวาดใส่กันนะ ไม่โอเคนะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะ อาจารย์มองว่าอ่าหนึ่งเลย คนคุยของคุณ อาจจะมีคนอื่นๆเข้ามาคุยด้วยเพิ่มอีก หรือสองอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่มีคนใหม่เข้ามาขอคุยด้วยนะคะ แถมคนคนนี้ดูค่อนข้างจริงจังด้วยนะอาจจะเป็นคนที่ยังไม่เปิดเผยเรื่องอะไรหลายๆอย่างกับคุณน่ะสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาก็มีความเป็นส่วนตัวอะไรบางอย่างของเขานะคะ ก็คุยคุยกันไปได้นะคะ คุณจะค่อยๆรู้จักเขามากขึ้นไปเอง ถ้าคุณถ้าคุณชอบเขานะนะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่ขออภัยค่ะ ก็ชาวราศีมังกรนี่แหละ แต่เป็นภพมรณะนะคะ เรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ Shrewdness and resourcefulness especially in business นะคะ ถ้าหากว่าคุณเจ็บป่วยหรือมีปัญหาสุขภาพร่างกายอะไรใดๆ หลังจากนี้ไปเนี่ย ดูเหมือนว่าคุณจะได้เจอหมอดี ได้เจอการรักษาที่ถูกทางนะคะ ถ้าป่วยแบบหาสาเหตุไม่เจอ คุณจะหาสาเหตุเจอ ก็จะได้กินยาถูกได้รักษาถูกวิธีแล้วนะคะ โอกาสที่จะดีขึ้นก็จะมี แต่ว่าต้องบอกนิดนึงว่าชาวราศีมังกรคุณอย่าคิดเยอะคิดแยะมากเกินไปนะคะ อาจจะมีอาการแบบเหมือนแบบปวดหัวเนื่องจากความเครียดหรือไมเกรนในในบางช่วงได้นะคะ ระวังภัยอันตรายจากสัตว์นะคะต่างๆด้วยนะ ไม่ใช่เห็นน้องหมาน้องแมวนอกบ้านแล้วไปเล่นกับเขานะ หรือกระทั่งเราเลี้ยงเองเนี่ยนะคะ บางทีก็ดูอารมณ์น้องนิดนึงนะ บางทีไปแย่ๆผิดจังหวะตะปบเอาได้นะ เดี๋ยวน้องสวบเอานะคะ โอเค ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภานะคะ Pig นะคะ Beware of Greed นะคะ ดูเหมือนว่าผู้ใหญ่หลายคนเลยทั้งผู้ใหญ่ในเรื่องของการงาน แล้วก็ผู้ใหญ่รอบข้างรอบตัวคุณเนี่ย บางทีเขาก็เรียกร้องอะไรที่มันแบบคุณรู้สึกมาว่าเขาเกินเหตุไปหน่อยอะเนาะ เช่นเขาจ้างคุณเงินเดือนเท่านั้นเท่านี้อะไรประมาณนี้ แต่เขาเรียกร้องกับคุณเหมือนคุณเป็น manager เหมือนคุณเป็น วี พี อะไรประมาณนี้เลยอะนะคะ แล้วก็อาจจะตั้งเป้าหมายอะไรบางอย่างในเรื่องของการงานคุณก็โอ้โหใหญ่โตมหาศาลแล้วมาตั้งเอาปลายปีเนี่ยไม่รู้จะหาให้ยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินทองของคนในครอบครัวด้วยนะคะ เราต้องดูให้ดีนิดนึงไม่ใช่ว่าเขาพ่อแม่พี่น้องเราขออะไรแล้วเราต้องกตัญญูให้ซะทุกอย่าง ถ้ามันเป็นการกตัญญูในทางที่ผิดอะไรประมาณนี้เราก็ต้องห้ามปรามนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานนะคะ Family Matters นะคะ ดูเหมือนว่าเรื่องของการงานคุณอาจจะมีเรื่องของครอบครัวมาเกี่ยวข้อง เช่น คุณอาจจะทำงานมากเกินไปจนไม่มีเวลาให้ครอบครัวไหมนะคะ หรือว่าการงานของคุณเนี่ยนะคะอาจจะมีงานใหม่เข้ามาอะไรเข้ามาคุณต้องเดินทางบ่อยหรือมีเรื่องของการโยกย้ายทำให้คุณมีประเด็นเรื่องภายในครอบครัวเกิดขึ้น และจะมีบางส่วนนะคะชาวราศีมังกรนะคะ คุณอาจจะเริ่มลงทุนกับเรื่องของการสร้างกิจการนะคะ ลงทุนกับการเปิดร้านขายของหรือเปิดบริษัทนะคะ กับคนภายในครอบครัวของคุณเองก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพลาภะนะคะ Hammock นะคะ taking a vacation physically or mentally นะ โอเค โชคลาภของคุณนะคะ ดูเหมือนว่าอาจจะมาจากทางไกลนะคะ แล้วก็เหมือนประเภทที่แบบอ่ะช่วงวันนี้หยุดเสาร์อาทิตย์ไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ คุณอาจจะได้ไปแวะไหว้พระนะคะ วัดดีๆ แล้วปรากฏว่าได้เลขมาอะไรมาแบบไม่ทันตั้งตัวเนาะ ตามได้มีโอกาสถูกนะคะ แล้วก็ชาวราศีมังกรนะคะ ดูเหมือนว่าคุณอาจจะฝันแม่นนะคะ ช่วงนี้ความฝันของคุณให้โชคเหมือนกันนะคะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่ในภพวินาศนะคะ Be careful do not take risks นะคะ ก่อนที่คุณจะไปไขว่ไปคว้าไปเอาอะไรมานะคะ ดูดีๆนิดนึงว่ามันสร้างความเสี่ยงอะไรให้คุณหรือเปล่านะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับความเดือดร้อนจากสิ่งที่คุณปรารถนาหรือต้องการได้นะคะ เช่น เฮ้ย คนนี้ชอบมากเลย อยากได้มากเลย เขาก็ดูมีใจให้เราด้วย แล้วปรากฏว่า นางมีแฟนอยู่แล้ว อะไรประมาณนี้ แล้วแฟน แถมแฟนเป็นคนที่แบบ อื้อหือ นางร้าย อะไรอย่างนี้มาเลย คุณอาจเดือดร้อนรำคาญใจได้ในอนาคตนะ อ่า อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย